สวัสดีเด้อจ้า เอื้อย Tutaphafan ค่ะ มาค่ะ พาทำงานแล้วกับบัดนี้ก็ นี่บ่ค่ะ นี่ มา เอื้อยนภามากินกาแฟ กินกาแฟหรือว่าดื่มกาแฟเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดงานแล้วเมื่อกี้นี้เอื้อยก็ได้ทำความสะอาด ทำความสะอาดแล้วก็เลยต้มกาแฟค่ะ มาค่ะ เอา มาเด้อจ้าเด้อ มาดื่มกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan จ้า หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอื้อยเนาะค่ะเนาะ บ่ฮ้องเด้อค่ะ เที่ยนี้ มาเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan จ้า กินกาแฟดำค่ะ ก็เลยเอาถ้วยอันนี้ออกมา ถ้วยเก่าดอกค่ะ เอื้อยก็เก็บไว้มันเป็นชุดอยู่ เพราะว่าลางเทื่อเฮาเพิ่นซื้ออันใหม่ไปเต็กซะนี่นะ ก็เลยเหือเก่าพันออกมาใส่แด่เนาะ มา เอื้อยนภาฮูบกาแฟเด้อ หอมๆ ค่ะ มีแฮง แซ่บ คลิปเอื้อยตุ๊กตาก็มีแต่พากินกาแฟเนาะค่ะเนาะ กินกระจุกกระจิก กินกาแฟ ดื่มกาแฟเบิ่ง นี่ก็กินขนมนำบ่ค่ะ มื้อนี้กัน กินกาแฟกับขนม นั่งเซาเมื่อยซะก่อนเนาะ เฮ็ดทำความสะอาด เอื้อยก็บ่ได้เฮ็ดเยอะดอกค่ะ นำครัว ก็เลยเอาตุ๊กตาพ่อครัวเพิ่นมาเอาลงมาเช็ด เพิ่นก็ปีละเทื่อเฮ็ดก็ได้ เพราะว่าเพิ่น มันก็บ่แม่นว่าสกปรกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮือนซานเอื้อยก็ทำตลอดซี้นะ แต่ว่าเฮาก็ต้องมาทำมันเช็ดฝุ่นเพิ่นออกแด่ ที่ว่ามัน ลางเทื่อก็เอาแปรงเอาเตือขัดมันออกนะ เอื้อยก็เลยมาเฮ็ดมื้อนี้ เพิ่งแล้วไปเมื่อกี้นี้จ้ะ อากาศเริ่มดีแล้ว ถ้าว่าอากาศดีมันบ่หนาวเกินก็มันเป็นอากาศแห้งๆเนาะค่ะเนาะเพราะฝนบ่ตกมื้อนี้ เอ้ยก็น่ะพาอันออกไปเบิ่งน้ำสวนเนาะเทื่อน่ะกวดเบิ่งไม้แห้ง ครับ